ติดอยู่ตูดพุ่นละนะครับติดอยู่ตูดอยู่ตูดของ PTO ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับนะครับเมื่อนี้ก็มาพบกับบ่าวปอน้อยกันอีกเช่นเคยนะครับเมื่อนี้ก็ ดอกมา service บริการหลังการขายนะครับ หลายท่านเวลาผม ได้ออกบูธหรือว่า ได้ไปจัดงานอยู่สถานที่ต่างๆเพิ่นก็มักจะถามว่ามีบริการหลังการขายบ่นะครับมื้อนี้ก็ เฮาก็ออกบริการนะครับให้กับลูกค้านะครับผู้อยู่ทางบ้านนะครับ โดยจะเป็น นะครับที่ผมออกมาบริการมื้อนี้ก็จะเป็น NT 554นะครับ54แรง นะครับพอดีนึกขึ้นได้นะครับว่า มีบางท่านที่เคยถามผมเข้ามาว่าเปลี่ยนซีลเปลี่ยนยากบ่เป็นซีลPTO นะครับนึกขึ้นได้พอดีแต่ว่าลือออกมาแล้วพี่น้อง นะครับก็มีวิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับ มีวิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับไว้สำหรับเป็นแนวทางผู้ที่ต้องการที่จะ เปลี่ยนเองอยู่บ้านนะครับ เอาบัดที่นี้นะครับ เวลาเปลี่ยนใส่อีหยังแน่นะครับ อุปกรณ์อีหยังแน่นะครับ ซึ่ง PTO ตัวนี้นะครับก็ คือจังว่าครับ เปลี่ยนง่ายนะครับ ดูแลบำรุงรักษาง่ายนะครับ โดยผมจะ อธิบายเป็นขั้นตอนไปเนาะซึ่งผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับฝาตัวนี้นะครับฝาตัวนี้นะครับเป็น ฝาปิดซีลเพราะ PTO นะครับ จะมี น็อตเบอร์12นะครับ เป็นน็อตตัวผู้นะครับ เป็นน็อตตัวผู้นะครับสองตัว นะครับ คลายออกนะครับ จากตรงนี้นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วมันก็จะ ติดอยู่ตูดพุ่นละนะครับติดอยู่ตูดอยู่ตูดของ PTO ตรงนี้นะครับคลายน็อตเบอร์2 2ตัวแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาเสร็จนะครับเราก็ จะใส่เป็นไขควงแบน หรือว่าเป็น เหล็กงัดก็ได้ ซึ่งมือนี้ผมก็ใส่เป็นเหล็กงัดนะครับเราก็ ปกติเรา PTO ก็ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็งัดออกมานะครับพองัดออกมาเสร็จนะครับ ก็ให้เราสังเกตที่ตัวปลอกน้ำนะครับ ตัวปลอกของ เพลา PTO นะครับ จะมีปลอกอยู่นะครับคันถ้าเกิดว่า ให้สังเกตที่ตัวปลอกนะครับคันถ้าเกิดว่ามันไล่หรือว่ามันเป็นแผลเป็นร่องเป็นลึกอย่างจังซี่นะครับก็ให้เราเปลี่ยนปลอกตัวนั้นนำนะครับ ซึ่ง คันนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ ที่เหลือเราก็ ใส่ซีลกลับเข้าไปครับ นะครับ แล้วก็ใส่ฝา ตัวนี้นะครับ ใส่ฝาคันน็อตเบอร์2นะครับ แล้วก็ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเกิดท่านใดที่มี NT 554 อยู่ทางบ้านแล้วก็ อยากที่จะเปลี่ยนเองนะครับก็บ่ได้ยากอย่างที่คิดครับสิบ่ เอิ้นช่างก็ได้เฮาเฮ็ดเองก็ได้นะครับ เพราะว่าถอดน็อตแค่2ตัวเอง นะครับ หรือต้องการที่จะ เอิ้นช่างเอิ้นใช้บริการของทางอิเซกิอุดรธานีก็ สามารถติดต่อเฮาเข้ามาได้ครับกับเบอร์ 093 359 0908 08 ครับเช่นเก่าเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ